หลังค่อยๆวางรู้สึกผ่อนคลาย
เคยมีนักเรียนที่ทำแล้วตด
ตดบ่อยมาก ข้างบนข้างบนมาคอยเท้าวางลงไปแล้วก็ยกหน้าขาขึ้นนิดนึงนี่ยก
เหนื่อยมาก
ถ้าใครที่เป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยการเล่น pilates หรือการกายภาพเนี่ยเอากลับไปอยู่ในลักษณะเดิมได้ไหมน้องเกล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครูเกลนะครับเดี๋ยวรบกวนให้ครูเกลช่วยแนะนำตัวคร่าวๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ เกลค่ะศิรพัฒน์เรื่องมณีนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดและครู pilates ที่ลิตเดีย pilates ค่ะ
ความพิเศษของลิตเดีย pilates เนี่ยมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับครูเกล
ค่ะ ของเรานะคะ ครูทุกคนก็จะเป็นนักกายภาพนะคะ แล้วก็พื้นฐานในการสอนเรื่อง pilates เนี่ยเราก็จะอิงกับเรื่องกายภาพบำบัดเป็นหลัก
เป็นการออกกำลังกายที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นวัยรุ่นเล่นมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นในเชิงกายภาพบำบัดแล้วเนี่ยผู้สูงอายุเล่นได้เด็กเล่นได้ผู้ที่ได้รับการผ่าตัดมาฟื้นฟูเล่นได้ไหมครับครูเกล
ใช่ ใช่ เล่นได้ค่ะ
หรือว่าคนที่อยากจะปรับบุคลิกภาพตัวเองก็สามารถเล่นได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปเรียนกันเลยครับ
โอเคค่ะ
ครูเกลคะแล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรอะคะ
ก็คือเป็นเหมือนเป็น posture zone นะคะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถ analyze แล้วก็วิเคราะห์สัดส่วนแล้วก็บุคลิกภาพเราได้ ก็เดี๋ยวเอ็มยืนอย่างนี้นะคะ คุณครูก็จะสังเกตนะคะ posture ของเราเนี่ยตั้งแต่ยืนถึงพื้นนะคะ ว่าเรามีบุคลิกภาพยังไงบ้าง สังเกตคร่าวๆของเอ็มนะตอนนี้ก็คือเอ็มจะมีบุคลิกที่ ไหล่ซ้ายสูงกว่าไหล่ขวานิดนึง
ไหล่ซ้ายสูงกว่า
ใช่ค่ะ ด้านนี้เราก็จะเพื่อดูแนว curve ของกระดูกสันหลังว่ามันสมส่วนไหม ถ้าเห็นอย่างนี้ก็จะเห็นเพื่อยืนยันว่า คอของเอมเนี่ย คอยื่นไหล่ห่อหลังแอน โอเค
แล้วพี่ผิงอะคะอยากลองของพี่ผิงดูบ้างว่าแบบพี่ผิงจะเป็นยังไงอะมีปัญหา
พี่ผิงเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ยืนตรงนะคะ จะมีแค่ไหล่ซ้ายยกขึ้นนิดนึง
นี่
คอตรงดีค่ะ หัวเข่าแข็งแรงตรงดี ดีมาก ถ้ามุมข้างอาจจะมีช่วงตรงกลางด้านบนนะคะ จะมีลักษณะที่แฟลตคือหลังค่อนข้างตรงเกินไป
มีมนุษย์เผ่าพันธุ์ที่หลังตรงเกินไป
ตรงเกิน คือถ้าตรงเกินไปมันจะส่งผลเสียยังไงบ้างคะ
มันก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องแบบการเคลื่อนไหวช่วงอกเนี้ยค่ะ ไม่ว่าหมุนตัวหรือว่า ก้มตัวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะติด หรือว่าบางทีเนี่ยเวลาที่หลังตรงเกินไป pressure เวลาที่เรายืนไปเดินไปวิ่งนานๆเนี่ยมันก็จะลงที่หลังล่างได้ ก็จะทำให้มีปัญหาปวดหลังล่างได้เหมือนกัน
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนที่กระดูกสันหลังคดคือครูเกลจะดูออกเลยไหมคะว่า
ยืนอย่างนี้ใช่ไหม
เขาเป็น
ใช่
เป็นยังไง
เวลาที่กระดูกสันหลังคดเนี่ยเวลาที่ก้มตัวไปอะค่ะ โค้งหลังไป เราจะเห็นกล้ามเนื้อที่นูนสูงขึ้นมาไม่เท่ากัน คนที่เป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันสูงกว่าอีกข้าง
มันจะนูนขึ้นมาเลยจนสังเกตได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราคลำกระดูกสันหลังเนี่ย มันจะเป็นเหมือนตัว S
อื
คือมันจะคดเป็นเส้นโค้ง
ม
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดในเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ย
อืม อ่ะกลับขึ้นมาก่อน <laughs> หน้าม่วงไปหมดแล้วค่ะ
บางที
คือตอนนี้จากที่ไม่โคตรกลายเป็นโคตร เราก็โดน เอากลับ ถ้าใครที่เป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยการเล่น pilates หรือการกายภาพเนี่ยเอากลับไปอยู่ในลักษณะเดิมได้ไหมน้องเกล
คือถ้าเกิดในเด็กช่วงก่อนวัยมีประจำเดือนนะคะจะสามารถทำฝึกกล้ามเนื้อหรือเอ็กซ์ไซส์อย่างเงี้ยทำให้ตรงขึ้นได้
อุ้ยดีได้นะ
อืมไม่มีประจำเดือนเหมือนกันค่ะ
ใช่ยังไม่มีประจำเดือนยังเล่นได้ยังปรับได้
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สำหรับน้องผู้หญิงแต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วล่ะน้องเกล
หลังจากนั้นอ่ะคือเราสามารถเล่นเราตรงขึ้นได้เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นการฝึก core stabilize ค่ะ
Core stabilize คืออะไรอ่ะ
มันคือกล้ามเนื้อมัดลึกข้างในที่มันจะใช่ข้างในแกนกลางก็คือเรื่องกระดูกสันหลังเราทั้งหมด
แกนกลางเนาะแกนกลาง เพราะฉะนั้นปรับได้ถ้ายังอยู่ในองศาที่ทำได้แต่ถ้า
อื ม
ใช่
อย่างนี้เลยเนี่ย
อันนั้นไม่ได้แล้วนะ
พบแพทย์
ไม่ได้ใช่ใช่ใช่มันจะมีเบื้องต้นว่าแบบถ้าเกิดมากกว่า
พบแพทย์เถอะ
45 องศาเนี่ยก็จะต้องไปพบแพทย์ซึ่งองศาที่ดู
อ๋อ
อืม
มันก็จะดูได้จากฟิล์มเอ็กซเรย์
แต่พี่ว่าไม่ต้องไปเอ็กซเรย์หรอกเปลืองตังค์เรามาเรียนที่นี่เนี่ยมีประเมินให้ด้วยและได้ออกกำลังกายด้วย
ใช่
ถ้าคนที่เริ่มมาเรียนกับครูเกลครั้งแรกเนี่ยเราจะเริ่มเรียนจากอะไรก่อนดีน้องเกล
ท่าแรกก็ basic นะคะ footwork เลยค่ะ
ป่ะ footwork
Footwork เหรอคะ
ไป pilates นอกจากจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงแล้วยังเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยปรับโครงสร้างกระดูกสำหรับผู้ที่มีปัญหาเช่นผู้ที่มีปัญหากระดูกสันหลังคด รวมไปถึงการปรับ posture และบุคลิกภาพสำหรับผู้ที่มีปัญหาหลังค่อมไหล่ห่อและคอยื่น pilates เป็นการออกกำลังกายที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยรวมไปถึงผู้ที่พักฟื้นหลังการผ่าตัดก็เล่นได้นะครับ เคยมีนักเรียนที่ทำแล้ว หรือยัง
บ่อยมาก
เหนื่อยมาก
เป็นไงบ้าง
ครูแก้ว มันเหนื่อยอย่างนี้ปกติปะคะ
ปกติค่ะ
ถามครูเกลดีกว่าประทับใจหรือว่ารู้สึกถึงลูกศิษย์สองคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเล่นกันได้ดีมากนะคะเก่งมาก
ของน้องเอมนี่มีปัญหาอะไรบ้างครับจากที่ทำไปเยอะๆอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นในเรื่องของการแบบว่า awareness ในเรื่องคอบ่าเนี่ยการนั่งให้ตรงมากขึ้นให้มันเหมือนแบบเป็น automatic เพิ่มขึ้นอันนี้อาจจะต้องมีครูคอยช่วยไกด์ตลอด
ของพี่ล่ะพี่เป็นยังไง
ของพี่
โอเวอร์ชอบทำอะไรโอเวอร์
ใช่มันก็จะเป็นแบบเลนส์ที่มันเกินองศาอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้มีอาการปวดจากการที่เราทำมากเกินไป
ใช่ เพราะฉะนั้นว่าใครที่มีความยืดหยุ่นหรือว่าใครที่ทำเกินองศาไปก็ไม่ได้ว่าดีเสมอไปใช่ไหมครูเกลเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจนะครับให้ครูเกลลองฝากร้านละกันฝากที่เรียนที่นี่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ ค่ะก็สถานที่นะคะชื่อลิตเดีย pilates นะคะอยู่ใกล้เมกะบางนานะคะในซอยวัดประหลัดเวียงค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ Health Addict พาไปขอบคุณนะครับครูเกล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
บ
ค่ะ